คนอะไรจะได้รางวัลมากมายขนาดนี้แบบระดับเหรียญทองระดับนานาชาตินวัตกรรมด้วยนวัตกรรมคืออะไรที่มันแบบเป็นสิ่งใหม่แล้วมันต้องดีอ่ะถ้ามันไม่เจ๋งจริงมันไม่ได้รางวัลนวัตกรรมแน่นอน
สัญญาอะไรที่บอกว่าเฮ้ยเราเริ่มแก่แล้ววะ
เรื่องฟันปวดเอวปวดหลังบางทีมันปวดไปถึงแบบข้างในเลยเหนื่อยง่ายนอนยากพอมีลูกแล้วผมก็อยากจะเล่นกับเขาอยู่กับเขาเที่ยวกับเขาไปได้นานๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
สัญญาอะไรที่บอกว่าเฮ้ยเราเริ่มแก่แล้ววะ
ผมนึกถึงคุณแม่ผมก่อนเลยเรื่องฟันมันรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่ามันเริ่มโยกหรือเปล่าบางทีตื่นมารู้สึกว่าทำไมฟันมันจะโยกโยกวะแต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับบางวันรู้สึกว่าโอเคปกติแต่วันรู้สึกว่าเหมือนกับเหงือกมันเริ่มร่นเรื่องหรือว่าฟันมันไม่ได้แน่นเหมือนเดิมซึ่งมันจะเกิดขึ้นกับทุกคนที่อยู่ในวัยเนี้ย
อ่า อ่า อะไรที่เปลี่ยนอีกครับพี่เอ
ปวดเอวปวดหลังนั่งนานๆก็ปวดคือเรามีกระดูกทั่วร่างกายใช่ไหม
อ่า
มันปวดไปหมดเลยอะถ้าตรงไหนที่เราแบบว่าใช้มันเยอะๆเสียงเข่าเสียงศอกเสียงคอเสียงเนี่ย
อืมอืม
มีตลอดเวลาเพราะว่าเขาส่งสัญญาณ
อืม อ่า
บอกอะไรบางอย่างกับเราว่าเราใช้เขามานานแล้วนะ
มึงแก่แล้วนะ
ดูแลมันบ้างนะอะไรเงี้ยบางทีมันปวดไปถึงแบบข้างในเลย
อ่า มีอะไรอีกที่แบบสัญญาณบอกเริ่มแก่แล้ว
เหนื่อยง่าย
เหนื่อยง่าย
เหนื่อยง่ายเหนื่อยง่ายนอนยากก็อยากจะพักผ่อนแต่มันหลับยากหลับไม่ลึก
อือฮึ พี่นอนวันละกี่ชั่วโมง
ถ้าจริงๆอ่ะช่วงนี้ 2-3 ชั่วโมง
ช่วยตัวเองยังไงให้ไม่พัง
ถ้าเอาให้ได้ผลเร็วที่สุดต้องใช้
อืม
supplement ใช้พวกแบบว่ากระดูกไม่แข็งแรงต้องกินแคลเซียมก็เลยกิน
อืม
supplement ที่สามารถดูดซึมได้เลยผมเลือก UNC เพราะว่าผมกินเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ผมมาแล้วมันได้ผล
อือฮึ UNC เจ้าของคือน้องยุ
ใช่เรื่องของแคลเซียมด้วยนะตัวแคลเซียมที่ผมหาอยู่แล้วก็เส้นผมสายตาหลายอย่างข้อกระดูกอะไรด้วยก็ลองมาทีละตัวโอเคได้ผลก็ทานต่อเนื่อง
ครับ อือฮึ อือฮึ อือฮึพี่เอเจอน้องยูที่รายการของมดดำถามจริงเราเจอกันไม่กี่ครั้งเองรู้ว่าเขาเป็นเจ้าของแบรนด์แบรนด์หนึ่ง UNC แล้วทำไมไว้ใจเขา
คนอะไรจะได้รางวัลมากมายขนาดนี้แบบระดับเหรียญทองระดับนานาชาตินวัตกรรมด้วยนวัตกรรมคืออะไรที่มันแบบเป็นสิ่งใหม่แล้วมันต้องดีอ่ะถ้ามันไม่เจ๋งจริงมันไม่ได้รางวัลนวัตกรรมแน่นอน
นี่เป็นเหตุผลที่พี่เอลองทดลองกิน
ใช่ครับใช่ครับ
พี่เอฮะพี่เอลองทดลองกินช่วยร่างกายเลยคืออะไรตัวไหน
แคลเซียมพลัส
แคลเซียมพลัส
แคลเซียมพลัสที่แบบได้ผลแบบว่าเห็นชัดๆนะครับเพราะผมลองเรื่องของกระดูกโครงสร้างภายในเฮ้ยมันดีกว่าถ้ามวลรวมของกระดูกดีอ่ะมันช่วยทำให้แบบบุคลิกภาพของเราดีด้วยแล้วก็เรื่องของพลังที่มันอยู่ข้างในอ่ะมันจะออกมาเวลาเราออกกำลังกายเราจะออกกำลังกายได้นานขึ้นพอได้คุยกับเขาเนี่ยสิ่งที่ผมสัมผัสได้เขาบอกว่าที่เขาทำเนี่ยเขาทำให้พ่อแม่กินเราก็เลยเอาความรู้สึกของตัวเองว่าจริงนะถ้าเราทำให้พ่อแม่เรากินเนี่ยมันคือต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดปลอดภัยที่สุดแล้วก็มันต้องมีประโยชน์มากๆอ่ะทำให้ผมรู้สึกว่าเชื่อละผมเชื่อและที่สำคัญเนี่ยมันเป็น
อือฮึ
product ที่เป็นออร์แกนิกเลยจากธรรมชาติทั้งหมดไอ้ตรงนี้ผมก็เลยไม่คิดมากละ
สิ่งที่รู้สึกอีกมีอะไรอีกฮะ
สดชื่นแล้วก็อาการต่างๆถ้ามันได้ผลคือเราจะลืมไปเลยว่ามันเคยมีปัญหาอันนี้มันลืมไปเลยนะสะโพก
อ่า
เอวหลังคอทุกอย่างที่เป็นข้อต่อแล้วก็พวกแบบอะไรอย่างเงี้ยฮะโครงสร้างในร่างกายที่มันมีปัญหาในเวลาที่เราแบบใช้เขาเยอะๆมันลืมไปเลยว่ามันเคยมีปัญหาตรงนี้ดีมากผมคงใช้ชีวิตต่อไปได้อีกยังมีคุณภาพพอมีลูกแล้วผมก็อยากจะเล่นกับเขาอยู่กับเขาเที่ยวกับเขาไปได้นานๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า